เพื่อนดูเห็ดดำสิทั้งนั้นเลย โอ้โห เก็บบัตรไหวไหมเนี่ย ดูเขา ดูเขาเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มไปเก็บจากตรงนู้นนะคะ โอ้โห จะก็เริ่มจากตรงไหนเลย นี่ค่ะ เนี่ย โอ้โห เยอะมากเลย เยอะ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  เยอะจนเก็บไม่หวัดไม่ไหว นี่ค่ะเพื่อนๆ โอ้โห แต่ขาเขาสั้นมากอะ่ะ ขาเขาจะเหมือนเหมือนใครนะ เหมือนวาเลยขาสั้น นี่ค่ะ โอ้โห ดอกหนาขาสั้น ดอกหนาขาเล็กค่ะ โอ้โห นี่ค่ะเพื่อนๆ มันเยอะมากเลยเก็บไม่ถูกเลยมันเยอะจริงๆ ฮะ ป้าบอกว่าขาสั้นเหมือนขาวาเลย แต่มันเยอะจริงๆนะคะเพื่อนๆค่ะดู อันนี้ไม่อยากเอาเขา โอ้โหดอกใหญ่ดีจังเลย ดอกมันย้ายใหญ่ เนี่ยเพื่อนๆมันเยอะจริงๆเลยนะเนี่ย โอ้ จะกระหยิบยังไงเลย นี่เหรอ มันอยู่ในเอ่อในกอ ต้นหญ้าอย่างเงี้ย มันก็จะหยิบยากหน่อยถ้าเก็บไม่หมดก็อย่าว่ากันนะคะเห็ดมันเยอะเหลือเกินเลย จ๋า เรียกทำไมอ่ะ เพื่อนๆมันเยอะจนเก็บไม่ไหวจริง แต่นี่ขายาว แต่ตรงกลางทางมันขาสั้นค่ะ โอ้โหมันเยอะมากเลยดอกก็ใหญ่ด้วย Yes.
เนี่ย โอ้โหขามันอ้วนมากเลย เห็ดมันเยอะจริงๆเลยเก็บไม่ไหวไม่ไหวเพื่อนๆก้าก็จะเต็มละ ก้าก็จะเต็มแล้ว ดูสิ ความเยอะของเขาอะ อู้นะข้างล่างเต็มเลย ข้างบนก็เต็มข้างล่างก็เต็มนู่นนะเต็มไปหมดเลยเพื่อนๆเก็บไม่หวั่นไม่ไหววันเนี้ย พูดนะ พูดนะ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  เยอะจริงๆค่ะ นี่มันเยอะจนไม่อยากเก็บเลย มันแห้งเลยไงเนี่ย สีมันเหมือนมันจะแห้งอะ่ะ เยอะมากเพื่อนๆ ดีเอ้ยมาเก็บตรงนี้ถ้าได้ออเดอร์นะดูเด็ เนี่ย เต็มไปหมดเลยเพื่อนๆโอ้โห ป้าจะไม่เก็บมันตรงนี้ ไปเก็บอันนี้ก่อน แป๊บเดียวเต็มถุงนะจะเจอเจอเห็ดเยอะๆ มาตรงนี้อีก ขามใหญ่ดิ เห็ดหนังไก่ โอ้โห แกะเอาได้ไหมเนี่ยนี่แน่ได้อยู่ เก็บเห็ดหนังไก่ไปให้แกงอ่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆโอ้โห เยอะค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆดำอยู่ เยอะโพด เขาไม่ให้ขึ้น เขามาตักบลูเบอร์รี่แถวนี้ไง ก็มันปิดตรงนั้นไม่เห็นเหรอ มันปิดใส่กุญแจตรงนั้นไม่เห็นเหรอ
ยาวขึ้นเลย ต้องนั่งดีไหมเนี่ย
ต้องนั่งแหละ ไม่นั่งใครจะไปโค้งโค้งไหวอะ ขาสวยด้วยค่ะเพื่อนๆ ดูให้จบด้วยค่ะ คลิปฟินๆนะคะ นะคะเพื่อนๆดูเฮ้ย รักกันขนาดไหนเนี่ย คานทำคลิปให้ดูเลย อยากให้ฟินๆกันนะคะเพื่อนๆ ขาดบ้าง เสียบ้างก็อย่าว่ากัน
มันเป็น
เห็ด
ปกตินะคะ
เห็ดมันเปราะบางอะเนาะ ก็พยายามเก็บดีๆแล้วแหละ แต่มันได้แค่นั้นอะ
โดนดึงออกมาก็อาจจะโดนต้นไม้บ้างนี้
อืม อืม จะเครื่องบินเครื่องรถแล้วก็ว่าไป กลัวอะไรอยู่ติดถนน
ไม่ไม่ได้กลัว โอ้โหหนูเห็นรถหนูจอดเออหนูจอดตรง หนูเอาไอ้นั่นไปตรงนั้นไง มันเปื่อยก็มีเด้อ
อืม
โห นี่นี่ นี่ค่ะ เก็บยังไงหมด จะเก็บยังไงหมด ถามก่อน เก็บยังไงหมดดีคะ
<laughs> มันหลายขนาด
มันเก็บยังไงได้ เก็บยังไงหมดถามก่อน โอ้ย มาช่วยเก็บด้วยจ้า
ช่วยกันเก็บเลย
เก็บเลยเด้อ
นี่ค่ะ โอ้โหปวดหลัง ปวดหลังซิดๆเลย
ก็ก็อย่าก้มสิ
โอ้โห ไม่ก้มก็ไม่ได้นะเนี่ยมันจะไปเก็บยังไงได้
งานจะงอกเลยค่ะงานจะงอก โอ้ยเห็ดเหลือง ไม่ใช่ ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่เก็บแล้วบ่
มันมีคนมาเก็บแล้ว
เก็บแล้ว
ป้าไปดูมันมันเหลือแต่ซากว่ะแต่ตรงนั้นยังไม่ได้ไป โอ้โหหยุมมาเลยค่ะนี่ หยุมหยุมค่ะ อันนั้นมันอันนั้นมันอันนั้นมัน โรยลาแล้วนะคะนะเราไม่เอาเขา เห็ดดำปีนี้เยอะมาก ปีที่แล้ววาก็ทำแหนมอร่อยมากค่ะ แหนมเห็ดดำนี่แหละ หิวเลี้ยงตั้งแต่ไปกินมาม่าไอตีแล้วว่าเนี่ย นี่ค่ะเพื่อนๆนี่เหลือจากเขาเก็บนะเนี่ย โอ้โหขายังแข็งกรึกเลยอะ นี่ค่ะเพื่อนๆสวยงามมากเลย เอาโลดเอาโลด เอาเลยเอาเลย เก็บได้เลย นี่ค่ะเพื่อน ยังสวยอยู่เลย อือหือ นี่ค่ะ โอ้โหยังสวย ยังสวยยังสวยยังสวย โอ้ย หาที่ตั้งไม่ได้ค่ะ มันจะหกเขมร หกเขมรแล้วเดี๋ยวงานจะงอก จกเข้าไปในใต้มอสค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เห็นทั้งนั้นเลย หือ เก็บลูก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 ดำกิน นี่ค่ะ ดอกใหญ่ใหญ่ อือหือสมบูรณ์แบบค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆนี่ดึงออกมาขา อย่างสวยเลยอะ่ะ นี่ค่ะเพื่อน โอ้ยเหนื่อย พอเราก็เสร็จภารกิจแล้วนะคะ นู่นสองตะกร้า ว่าเขาก็มีน้ำใจจริงๆนะช่วยเหลือคนแก่ <laughs> ช่วยคนแก่และเด็ก <laughs> ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะป้าใจสั่นวิบวิบ
อันนี้ อันนี้ อันนี้บลูเบอรี่เอาไป
ขอบคุณค่ะ
เอาไปให้ลูกเพื่อน
ค่ะ เสียงน้ำตกได้ยินเสียงน้ำตกไหมคะเพื่อนๆโอเค
ใช่ไหม
นั่นน่ะ ว่าช่างมีน้ำใจเหลือเกิน